แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดอเล็กซานเดอร์อิซักกันหน่อยนะครับ ใกล้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยถ่าอีกจังหน่อยครับใกล้แล้วละ ร้าวหนักนะครับเอ็ดดี้ฮาวส่งซิกยอมแพ้เปิดทางอิซักสู่แอนฟิลด์หงแดงจ่อปิดดิว วงในสาริกาดงสั่นสะเทือน เมื่อเอ็ดดี้ฮาวนะครับกุนซือใหญ่ของนิวคาสเซิลส่งสัญญาณยอมรับไกลๆอาจจะต้องเสียอเล็กซานเดอร์อิซักสุดยอดดาวยิงของทีมออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คท่าทีดังกล่าวถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลที่กำลังรอจังหวะเข้าปิดจ็อบมหากาพย์นี้ สถานการณ์ภายในแคมป์นิวคาสเซิลนะครับกำลังตึงเครียดถึงขีดสุดเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซักยังคงแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายซบหงแดงโดยเจ้าตัวได้แยกซ้อมเดี่ยวเพื่อกดดันสโมสรอย่างหนักทำให้เป็นที่แน่นอนแล้วว่าชื่อของเขาจะหายไปจากทีมในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ที่จะพบกับแอสตันวิลล่า ผมไม่ได้ปฏิเสธว่านี่คือความท้าทายครั้งใหญ่เอ็ดดี้ฮาวเปิดอกยอมรับอย่างตรงไปตรงมาถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นการมีนักเตะระดับโลกอย่างเขาแต่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมมันส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คำพูดของกุนซือนิวคาสเซิลครั้งนี้ถูกตีความหมายว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงบอร์ดบริหารและแฟนบอลให้เตรียมใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นส่วนฟากฝั่งลิเวอร์พูลนะครับที่เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดท่าทีล่าสุดของเอ็ดดี้ฮาวและการแข็งข้อของอิซักถือเป็นสัญญาณไฟเขียวที่พวกเขารอคอยรายงานระบุว่าทัพหงส์แดงนะครับพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ทันทีที่เห็นความชัดเจนซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันเข้าทางพวกเขาทุกประตู บทสรุปของดีลนี้อาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดเมื่อกุนซือของทีมสารกระดงดูเหมือนจะยอมรับความเป็นจริงและนักเตะเองก็ไม่มีใจที่จะลงเล่นให้กับทีมอีกต่อไปเหลือเพียงแค่การเจรจาบนโต๊ะเท่านั้นที่จะเป็นตัวตัดสินอนาคตของยอดดาวยิงชาวสวีเดนรายนี้นะฮะโอ้ ฮาลาฟาวปิดฟาวโอ้ยมาซ้อมน้ำกันมันจีได้อันลงตัวไว้ๆพี่น้องเอ้ย ค่าตัวค่าการนะครับน่าจะเกินหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์นะฮะแฟนๆหงแดงเตรียมกรี๊ดสนั่นได้เลยนะฮะตื่นหยาบหยาบลวดพี่น้องเอ้ยสะเทือนทั้งลีกอีซักมาเนี่ย ด่วนช็อกสันสะเทือนแอนฟิลด์โกนาเต้ทำช็อกเมินสัญญาใหม่หงซบสปอนเซอร์ดังซอแววตามรอยเทนสู่มาดริด โอ้ยบักโกนาเต้เอ้ยมีตัวอย่างให้เห็นอยู่มึงอย่าสิไป เสือกูนี่อยู่นี่มึงเป็นทำนานได้บักโกนาเต้เอ่ยเอาอีกแล้วพี่น้องมีปัญหาอีกแล้วบัดตอนนี้ตามกลางความกังวลของเหล่าเดอะค็อปนะครับเกี่ยวกับอนาคตที่ยังไร้ความชัดเจนของอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังคนสำคัญของลิเวอร์พูลได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหม่แต่ไม่ใช่การจรดประกาศต่อสัญญาที่แฟนบอลรอคอยนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นการเซ็นสัญญากับ Under Armour แบรนด์กีฬายักษ์ใหญ่สวนทางกระแสข่าวลือหนาหูที่ว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจ้องฉกตัวไปเสริมแนวรับ เงื่อนงำที่น่าสงสัยหรือแค่เรื่องบังเอิญการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับจุดประกายคำถามสำคัญเพราะมันช่างละม้ายคล้ายคลึงกับกรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอดีตเพื่อนร่วมทีมที่เพิ่งย้ายไปซบเรอัลมาดริดมันมาดโดยก่อนหน้านี้การย้ายทีมเทรนต์ก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้เช่นกันนี่จึงไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญาสปอนเซอร์ธรรมดาแต่ถูกมองว่าเป็นสัญญาณอันตรายที่ลิเวอร์พูลไม่อาจมองข้าม สถานการณ์บีบหัวใจเหลือสัญญาแค่ปีเดียวเสี่ยงเสียฟรีสถานการณ์ของโกนาเต้เวลานี้ถือว่าน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเขาเหลือสัญญากับหงแดงเพียงแค่ปีเดียวและการเจรจาสัญญาใหม่ยังคงไม่มีความคืบหน้านั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับความเสี่ยงมหาศาลที่จะต้องเสียประกันหลังตัวหลักไปแบบไร้ค่าตัวในฤดูกาลหน้าซึ่งเป็นฝันร้ายที่สโมสรไม่อยากให้เกิดขึ้นซ้ำสองนะครับ ราชันชุดขาวเดินเครื่องทาบค่าตัว สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ ตามการรายงานจากสื่อดังเมื่อเดือนที่แล้วนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้ติดต่อลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วและด้วยสถานการณ์สัญญาที่บีบคั้นทำให้เชื่อว่าหงแดงจำเป็นจะต้องเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเข้าไปแบบฟรีๆโดยคาดว่าค่าตัวที่ตั้งเอาไว้จะอยู่ที่ราว สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ ประมาณ สองพัน ล้านบาทอนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้บนถิ่นแอนฟิลด์จึงแขวนอยู่บนเส้นด้ายยิ่งกว่าครั้งไหนๆการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้อยู่ในมือของเขาแต่เพียงผู้เดียวว่าจะเลือกภักดีต่อสโมสรหรือจะเดินตามรอยเปื้อนสีไปล่าล่าความสำเร็จในสีเสื้อของเรอัลมาดริดเวลาเท่านั้นนะครับที่จะให้คำตอบนะฮะ โอ้ยเอาอีกแล้วกูต้องมาเครียดอีกแล้วโกนาเต้เอ้ยมึงเห็นตัวอย่างอยู่บ่มึงอย่าไปมึงเสือกูนี่มึงอยู่นี่เขาสิสร้างรูปปั้นนี่มึงมึงสิได้เป็นตำนานโอ้ยบอกบอกมึงเอ้ย ด่วนลิเวอร์พูลการบรรลุข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์คว้าอิซักเสริมทัพด้วยค่าตัวสถิติเกาะอังกฤษสะเทือนพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลทุ่มหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์จ่อปิดดีลอิซักทุบสถิติเกาะอังกฤษ ด่วนวงการฟุตบอลอังกฤษสั่นสะเทือนนะครับเมื่อหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่อทุบกระปุกสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เตรียมเปิดเมกะดีลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักยอดดาวยิงฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยมูลค่ามหาศาลที่คาดว่าสูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ประมาณ หกพัน ล้านบาทซึ่งหากสำเร็จนะครับจะเป็นการทำลายสถิติค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษในทันที รายงานสุด exclusive จากอาร์ตนะครับสื่อดังของสเปนโดยเอดูอาโดบูโกสระบุว่าสถานการณ์ล่าสุดร้อนรุ่ถึงขีดสุดนิวคาสเซิลเตรียมรับข้อเสนอระลอกสองจากลิเวอร์พูลและทางฝั่งแอนฟิลด์ก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าจะสามารถกระชากลายเซ็นดาวยิงทีมชาติสวีเดนมาร่วมทัพได้สำเร็จ มหากาพย์ที่ใกล้ถึงตอนจบ ความพยายามที่ไม่ลดละของหงส์แดงนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังของดีลนี้ไม่ใช่รักแรกพบ แต่เป็นมหากาพย์การไล่ล่าที่ยาวนานลิเวอร์พูลเคยหมายปองอิซักมานานแล้วตั้งหลายครั้งไร้ค่าโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ทีมแมวมองหนุนหลังให้เซ็นสัญญากับเขาอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายสโมสรกลับเลือกดาวินนูเยสแทน ย้อนไปไกลกว่านั้นหงแดงเคยจับตาเขาตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งที่สโมสร เอ ไอ เค ในบ้านเกิด ต้นว่าการรอคอยยาวนานกำลังสิ้นสุดลงในยุคของริชาร์ดฮิวผู้ในการกีฬาคนใหม่ไฟแรงที่ต้องการความสำเร็จแบบทันทีไม่ใช่แค่การสร้างทีมเพื่ออนาคตในช่วงเวลาที่สองเสาหลักอย่างโมเมดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์ยังคงยืนหยัดอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ สัญญาณไฟเขียวจากสาริกาดงนะครับเมื่อใจนักเตะไม่อยู่กับทีมสถานการณ์ทางฝั่งนิวคาสเซิลก็ชัดเจนไม่แพ้กันมีรายงานว่าตัวอิซักเองได้แสดงเจตนารมณ์อย่างแน่วแน่ว่าต้องการย้ายไปล่าความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งเปรียบเสมือนความฝันสูงสุด ทำให้สาลิกาดงจำต้องยอมจำนนต่อความต้องการของนักเตะและเริ่มเดินหน้าหาตัวแทนแล้วโดยมีชื่อของซามูเอโกโฮวาเป็นเป้าหมายหลักบทสรุปของการเจรจาใกล้เข้ามาทุกขณะนี่คือเมกะดีลที่แฟนบอลทั้งเกาะอังกฤษต้องจับตาแบบห้ามกระพริบเลยแหละครับ สะเทือนตลาดหงแดงเบรกดีลแปดสิบหกล้านปอนด์เดิมพันอนาคตวันกิจในวัยสิบหกปี ลิเวอร์พูลกำลังสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในตลาดการขายนักเตะเมื่อตัดสินใจพับแผนล่าตัวบาสลีบาโคล่าปีกดาวดังดีกรีแข้งยอดเยี่ยมมูลค่ามหาศาลถึงแปดสิบหกล้านปอนด์ท่ามกลางวิกฤตแนวรุกที่กำลังต้องการตัวแทนอย่างเร่งด่วน เบื้องหลังการตัดสินใจช็อกโลกครั้งนี้ไม่ใช่ปัญหางบประมาณนะครับแต่เป็นความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในเพชรเม็ดงามจากอะคาเดมี่ลิโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งพุ่งแรงในวัยเพียงสิบหกปีที่ระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรงในช่วงปรีซีซั่น จนเข้าตาสโมสรอย่างจังนะครับ ลุยส์สติลนะครับเหยี่ยวข่าวชื่อดังจากเดลิเมลตีข่าววงในว่า บอร์ดบริหารของหงแดงไม่ต้องการใช้เงินก้อนโตเพื่อปิดเส้นทางการแจ้งเกิดของลิโอเอ็นกูโมฮาที่ถูกประเมินว่ามีศักยภาพเทียบเท่ากับบาโคล่าในอนาคตอันใกล้ การจรดประกาศสัญญาอาชีพฉบับแรกของแข้งรายนี้ในวัย สิบเจ็ด ปีอาจกลายเป็นดีลแห่งซัมเมอร์ที่สำคัญที่สุดของสโมสรนะครับ เดิมพันครั้งใหญ่ท่ามกลางวิกฤตในแดนหน้าการตัดสินใจครั้งนี้สวนทางกับสถานการณ์ของทีมอย่างสิ้นเชิงหลังการปล่อยตัวหลุยส์ดีอาร์ตและดาวินเวียสบวกกับการสูญเสียดิโกโจต้าทำให้สามประสานในแนวรุกหายไปในพริบตาอย่างไรก็ตามนะครับอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเลือกที่จะเดิมพันกับอนาคตโดยให้โอกาสเอ็นกุมหาพิสูจน์ตัวเองซึ่งเจ้าหนูก็ไม่ทำให้ผิดหวังโชว์ฟอร์มเด่นในเกมอุ่นเครื่องจนสโมสรมั่นใจพอที่จะระงับการไล่ล่าตัวสตาร์ดัก เสริมทัพยังไม่หยุดลิเวอร์พูลเล็งประกหลังปิดจ็อบกองหน้าประกาศแม้จะพาแผนล่าตัวปีกนะครับแต่ภารกิจเสริมแกร่งยังไม่จบสิ้นหงแดงลิเวอร์พูลจะปิดดีลกองหลังดาวรุ่งโจวนี่เลโอนี่ที่เตรียมตรวจร่างกายในวันพฤหัสบดีนี้แต่ยังคงเดินหน้าเล่นล่าตัวเซนเตอร์แบ็กเป้าหมายหลักอย่างมาร์กิฮีเข้ามาเสริมแนวรับอีกหลายก็ในฤดูกาลนะครับการเสริมคมในแดนหน้ายังคงเป็นภารกิจสำคัญโดยมีชื่อของอเล็กซ์เดอร์ อิซักยอดดาวยิงระดับประการเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆซึ่งการเจรจาดูเหมือนจะมีความคืบหน้าไปมากเหลืออีกเพียงแค่สองสัปดาห์สุดท้ายของตลาดการขายนักเตะนะครับแฟนบอลเดอะคัพต้องจับตาดูทุกฝีก้าวอาร์เนอร์สล็อตจะสามารถปั้นซูเปอร์สตาร์ทีมในฝันของเขาได้สำเร็จทันเวลาหรือไม่นะฮะ มือแรกนี่แหละครับพี่น้องเอ่ยลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบอร์นมัธตีสองกับห้ามพลาดเตรียมจวด สล็อตเชื่อมั่นเชลซีคือคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังทุ่มสองร้อยห้าสิบล้านปอนด์เสริมทัพ สล็อตเปิดศึกชี้สิงห์หมื่นล้านคือคู่ท้าชิงบัลลังก์พรีเมียร์ลีกตัวจริง อาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือแชมป์เก่าของลิเวอร์พูลออกโรงเปิดประเด็นร้อนก่อนเปิดฤดูกาลประกาศยกให้เชลซีคือคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกที่น่ากลัวที่สุดหลังทัพสิงโตเงินครามเขย่าตลาดด้วยการทุ่มงบเสริมทัพมหาศาลกว่าสองร้อยห้าสิบล้านปอนด์หรือราว หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท สร้างทีมที่แข็งแกร่งจนน่าจับตา ทำไมสิงห์บลูถึงน่ากลัวในสายตาสล็อตเสริมทัพอลังการ คว้าแข้งดาวดังอย่างเจ้าเปโดจิมมี่กิตเทนและจอเรลฮาโต้เข้ามาเติมความโหด ฟอร์มปีซีซั่นสุดร้อนแรงภายใต้การกุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างเอนโซมาเรกาพวกเขาก็โชว์ฟอร์มโหดต่อเนื่องแถมคว้าแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกามาครองแล้ว พัฒนาที่น่าประทับใจแม้ฤดูกาลก่อนจะจบอันดับที่สี่แต่สล็อตชี้ว่าเขาประทับใจฟอร์มการเล่นของเชลซีมาตลอดและเชื่อว่าการเสริมทัพครั้งนี้จะยกระดับทีมขึ้นไปอีกขั้น แชมป์เก่าไม่หวั่นลั่นหงแดงก็พร้อมรับมือแม้จะยอมรับว่าการป้องกันแชมป์กดดันเสมอแต่สล็อตยืนยันว่าไม่กังวลเรื่องการปรับจูนทีมยุคใหม่หลังหมดยุคของเจเก้นคล็อป สไตล์การเล่นของเราไม่ได้ต่างกันมากจนต้องใช้เวลาปรับตัวนานสล็อตกล่าวอย่างมั่นใจพร้อมชี้ว่าลิเวอร์พูลเองก็เสริมทัพน่ากลัวไม่แพ้กันด้วยการคว้าตัวฟลอเรนเวียตและเจมี่ฟิมปงเข้ามาเสริมสร้างมิติใหม่ให้กับทีม ทุกทีมต้องใช้เวลาปรับตัวในช่วงต้นฤดูกาลเราไม่ใช่ทีมเดียวที่ซื้อผู้เล่นใหม่แต่ข้อแตกต่างคือเราเสียผู้เล่นตัวหลักไปขณะที่คู่แข่งเราก็มีการเสริมทัพเข้ามา นับถอยหลังสู่สมรภูมินัดเปิดสนามลิเวอร์พูลนะครับจะประเดิมสนามป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันศุกร์นี้กับบอร์นมัธขณะที่เชลซีจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์นี้ศึกแย่งชิงบัลลังก์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วละครับ อาร์เซนอลจี้ลิเวอร์พูลอัปเดตเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ก่อนเปิดสนาม เต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก ร้านพูอังกฤษนะครับปรับราคาเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดลิเวอร์พูลยังคงนำเป็นเต็งหนึ่ง ส่วนอาร์เซนอลไล่ตี้จิตจิตติดหูดากส่วนแมนยูขึ้นเต็งห้าก่อนเปิดฤดูกาลศุกร์นี้นะฮะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตรียมเปิดฉากฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก โดยจะประเดิมคู่แรกกับการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลแชมป์เก่า กับบอร์นมัธที่สนามแอนฟิลด์ในค่ำคืนวันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาคมตามเวลาประเทศไทยตีสอง โอ้ยก็เตะเด็กคักเตะเด็กเนี่ยคือบ่เตะสักสองสามทุ่มให้กูได้มึงน้ำเนี่ย ขณะที่วิลเลียมฮิลนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับได้อัปเดตราคาแชมป์พรีเมียร์ลีกออกมาแล้วโดยยังคงให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่ง ที่อัตราต่อรองเจ็ดต่อสี่นะฮะทั้งสี่จ่ายเจ็ดไม่รวมทุน ว้ายเป็นคือเป็นแต่ลงทุนแต่พี่น้อง ส่วนอาร์เซนอลตามมาจี้หูดากเป็นเต็งสองติดๆนะครับที่ราคาเก้าต่อสี่แทงสี่จ่ายเก้าไม่รวมทุนด้านแมนซิตี้รั้งเต็งสามอัตราต่อรองอยู่ที่สามต่อหนึ่งนะครับแทงหนึ่งจ่ายสามไม่รวมทุนนะฮะ เราไปดูอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก จากบอลรับพนันที่ถูกกฎหมายอันดับหนึ่งอย่างวิลเลียมฮิลกันหน่อยนะจ๊ะ เต็งหนึ่งลิเวอร์พูลนะครับเจ็ดต่อสี่เต็งสองอาร์เซนอลเก้าต่อสี่เต็งสามแมนซิตี้สามต่อหนึ่งเต็งสี่เชลซีสิบห้าต่อสองเต็งห้าแมนยูยี่สิบสองต่อหนึ่งเต็งหกนิวคาสเซิลสามสิบสามต่อหนึ่งเต็งเจ็ดสเปอร์สี่สิบต่อหนึ่งเต็งแปดวิลล่าหกสิบหกต่อหนึ่งเต็งเก้าไบรตันสองร้อยต่อหนึ่งเต็งเก้าร่วมฟอเรสต์สองร้อยต่อหนึ่งเต็งสิบเอ็ดบอร์นมัธสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งเต็งสิบสองคริสตัลพาเลซสามร้อยต่อหนึ่งเต็งสิบสามเอเวอร์ตันห้าร้อยต่อหนึ่งเต็งสิบสามร่วมเวสต์แฮมห้าร้อยต่อหนึ่งเต็งสิบสามร่วมลีดห้าร้อยต่อหนึ่งเต็งสิบหกฟูลแลมเจ็ดร้อยห้าสิบต่อหนึ่งเต็งสิบหกร่วมเบรนท์ฟอร์ดเจ็ดร้อยห้าสิบต่อหนึ่งเต็งสิบแปดวูล์ฟแฮมป์ตันหนึ่งพันต่อหนึ่งเต็งสิบแปดร่วมซันเดอร์แลนด์หนึ่งพันต่อหนึ่งและเต็งสุดท้ายยี่สิบเบอร์ลี่หนึ่งพันห้าร้อยต่อหนึ่งนะฮะ โอ้ย ราคาอันพอฟังอยู่พี่น้องลิเวอร์พูลเฮาเจ็ดต่อสี่ครับแทงสี่จ่ายเจ็ดไม่รวมทุนนะครับผู้ใดอยากรวยก็จวดเอาโลดเด้อ ลูนี่รับหากลิเวอร์พูลได้อิซักคงไม่มีทีมไหนหยุดได้ ติดปีกโบยบินเวนรูนี่นะครับตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษและของแมนยูเชื่อว่าหากอเล็กซานเดอร์อิซักย้ายมาร่วมงานกับลิเวอร์พูลคงทำให้หงแดงติดปีกโบยบินสูงจนยากที่จะมีทีมไหนสอยลงมาได้นะฮะ เวนรูนี่นะครับตำนานของหน้าแมนยูนะฮะยอมรับหากลิเวอร์พูลได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักเข้ามาร่วมทัพจะทำให้หงแดงแข็งแกร่งและยากที่จะมีทีมไหนหยุดอย่างได้ ลิเวอร์พูลนะครับโดนมองข้ามเรื่องการลุ้นแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาหลังอาร์เนอ สล็อตเข้ามารับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่ตัดสินใจวางมือแต่สุดท้ายเดอะเรดหักปากกเซียนพังงาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ทั้งๆที่กุนซือชาวดัตช์เพิ่งได้ลิ้มลองรสชาติเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีครั้งแรกเท่านั้นนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหงแดงก็มีการทุ่มเงินเสริมทัพอย่างหนักโดยได้นักเตะชั้นยอดมาร่วมทีมมากมายอาทิเช่นฟลอเรนเวียตเจมี่ฟิมปงมิลเคอร์เกตเป็นต้น ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับพวกเขาแสดงความต้องการอยากจะเซ็นสัญญากับอิซักจากนิวคาสเซิลซึ่งนักเตะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากย้ายมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ ลูนี่เชื่อว่าหากอิซักย้ายมาร่วมงานกับลิเวอร์พูลจริงๆงานนี้คงยากที่จะมีทีมไหนในอังกฤษและยุโรปหยุดพวกเขาได้นักเตะที่ดีจะปรับตัวเข้ากับทีมได้เองอิซักพิสูจน์เห็นถึงระดับคลาสที่เขาเป็นและผมมองว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ แต่ถ้าเขาอิซักย้ายมาร่วมทีมจริงๆผมคิดว่าคงไม่มีใครสามารถหยุดพวกเขาได้สำหรับนิวคาสเซิลมันคงเป็นเรื่องที่เสียหายอย่างมากพวกเขาทำทุกอย่างได้ถูกต้องแล้วในช่วงสามปีที่ผ่านมา รักษากฎ พี เอส อาร์ กฎกำไรและความยั่งยืนแต่การเสียอิซักถ้ามันเกิดขึ้นจริงคงเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ของทีม พวกเขาพยายามสร้างทีมเพื่อลุ้นความสำเร็จทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและถ้าอิซักย้ายไปนักเตะคนอื่นก็อาจคิดว่าผมยังอยากอยู่กับทีมอีกไหมถ้านักเตะเก่งๆย้ายออกไปนิวคาสเซิลจะทำทุกอย่างเพื่อเก็บเขาเอาไว้แต่มันก็อาจช่วยเพิ่มงบประมาณในการดึงนักเตะใหม่เข้ามาและเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้ลูนี่ระบุทิ้งท้าย แพงเกินฮามันยกมือหนุนคาร่าเตือนหงแดงคิดให้ดีก่อนเซ็นอิซัก ดินมาฮามันนะครับตำนานกองกลางลิเวอร์พูลออกมาสนับสนุนเจมี่กาลาเกอร์อดีตกองหลังเพื่อนร่วมทีมที่เคยเตือนบอร์ดบริหารหงแดงว่าไม่ควรทุ่มเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ก่อนหน้าทีมชาติสวีเดนนะครับในวัย ยี่สิบห้า ปีมีความมุ่งมั่นอย่างชัดเจนในการย้ายไปยังลิเวอร์พูลก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้จะปิดตัวลงถึงขั้นมีรายงานมาว่าเจ้าตัวได้ย้ายออกจากบ้านเช่าในนิวคาสเซิลแล้วพร้อมประกาศว่าจะไม่สวมเสื้อสาลิกาดงอีกต่อไป ลิเวอร์พูลนะครับได้ยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอิซักเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแต่ข้อเสนอดังกล่าวถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธทันทีโดยสาลิกาดงได้ตั้งค่าตัวอิซักไว้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่หงแดงต้องคิดหนัก ขณะเดียวกันนะครับกาลเกอร์กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าไม่อยากให้ลิเวอร์พูลทุ่มเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เพื่อคว้าอิซักโดยระบุว่ามันจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมแต่ในมุมมองของแฟนลิเวอร์พูลผมไม่อยากให้สโมสรทุ่มเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เพื่อซื้ออิซัก ผมคงจินตนาการได้ว่าเขาคือเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของลิเวอร์พูลแต่การที่ลิเวอร์พูลซื้อกองหน้าอย่างฮูโกเอกิติเก้มาในราคาแปดสิบล้านปอนด์ก็ดูดีอยู่แล้วและหากเขาเป็นตัวสำรองมันคงเป็นเรื่องที่ผมไม่ชอบนัก อย่างไรก็ตามฮามันก็เป็นอีกคนที่ออกมาสนับสนุนแนวคิดกาลเกอร์โดยระบุว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลได้แสดงเจตจำนงของพวกเขาอย่างชัดเจนแล้ว ถ้าพวกเขาตกลงเรื่องค่าตัวกันได้พวกเขาอาจจะต้องคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะคุณไม่สามารถปล่อยให้นักเตะต้องแขวนคอตัวเองได้ผมคิดว่าคงยากมากที่อิซักจะกลับไปนิวคาสเซิลถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ย้ายไปลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลก็ต้องหาวิธีที่ดึงเขากลับมาร่วมทีมให้ได้ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะแต่พวกเขาจะเล่นเกมนี้ยังไงกันดีล่ะคงต้องรอดูกันต่อไปผมคงไม่จ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์หรอกผมเห็นด้วยกับเจมี่ กาเลเกอร์ผมคิดว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เป็นราคาที่แพงเกินไปสำหรับเขาเขาเป็นนักเตะที่ดีมากเรารู้ว่าเขายิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากมายแต่ผมก็ไม่ขัดข้องถ้าลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการให้เอเกติเก้เป็นตัวหลักฮามันกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับแฟนๆห้ามลืมเลยค่ะนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลของเรานะครับ ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกนะครับเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของบอร์นมัธนะครับเดี๋ยวหลังเกมเรามาคุยกันแล้วจวดไปพร้อมๆกันนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ